ค่ะเมื่อกี้ก็พี่ก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องการเขียน การโพสต์ข้อความลงในบล็อก แล้วก็การตกแต่งบล็อก ตกแต่งพื้นหลังให้มีสีสัน แล้วก็ตกแต่งสีสันกับข้อความ ในตัวบล็อกนะคะ ต่อไปนะคะก็ พี่จะสอนในเรื่องของการเพิ่ม วิดีโอลงในบล็อกของเรานะคะ ก็คือให้คลิกคำว่ารูปแบบ มันก็จะปรากฏหน้า โครงร่างของบล็อกของเรานะคะ จะเป็นตัวแบบนี้ จะเป็นหน้าจอฟ้าๆสีฟ้าๆอ่อนๆแบบนี้นะคะ จะเป็นโครงร่างนะคะ ทีนี้นะคะ ให้คลิกตรงคำว่าเพิ่ม แกดเกตนะคะ พอคลิกตรงคำว่าเพิ่มแกดเกตแล้วเนี่ย ก็มันก็จะ ขึ้น หัวข้อมาหลายหัวข้อมากเลย ให้เราหาคำว่า แถบวิดีโอ เมื่อกี้เจอแล้วนะคะ แถบวิดีโอ ให้คลิกเลือกตรง แถบวิดีโอนะคะ มันก็จะขึ้น กำหนดแถบวิดีโอ อันนี้คือเราต้องการที่จะใส่แถบวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอที่เราอยากจะใส่ลงไปในบล็อกของเรานะคะ เราสามารถพิมพ์ชื่อหา ได้นะคะ ว่าเราต้องการที่จะเอาวิดีโออะไรใส่ลงไปในบล็อกของเรา ก็สำหรับพี่นะคะ พี่ก็จะใส่ วิดีโอตัวนี้ละกัน หรืออาจจะใส่คำ keyword ช่องนี้ด้วยนะคะ เป็นการหา ให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ แถบวิดีโอที่พี่ต้องการจะใส่ในบล็อก ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้คลิกคำว่าบันทึกนะคะ พอบันทึกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ยังไม่เห็นแถบวิดีโอของเรานะคะ ที่เราเพิ่มลงไปในบล็อก ฉะนั้นก็ให้เรา คลิกตรงคำว่าดูบล็อก แล้วลองเลื่อนลงมา ก็จะเห็นแถบวิดีโอที่เราใส่เข้าไปในบล็อกของเราแล้วนะคะ แถบวิดีโอตัวนี้เนี่ย ก็สามารถเล่นได้นะคะ โดยที่เราคลิกเข้าไป มันก็จะเล่นของมันนะคะ
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป
ค่ะ มันก็จะเล่นได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่แถบวิดีโอ ตัวแถบนี้เฉยๆ เราสามารถเล่นได้ ทุกแถบวิดีโอนะคะ ที่มันขึ้นมา ทีนี้ก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการ insert วิดีโอเข้าไปในบล็อกของเรา ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการที่จะมีแถบวิดีโอตัวนี้ เราก็สามารถทำการลบออกได้นะคะ โดยที่คลิกเข้าไปที่การออกแบบเหมือนเดิม เราก็เลือกคำว่า รูปแบบ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เมื่อกี้เราเพิ่มแถบวิดีโอตรงเพิ่ม แกเกตตรงนี้นะคะ เราสามารถทำการลบได้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการ คลิกคำว่าแก้ไขนะคะ ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าจอเหมือนเดิม ให้เราทำการคลิกตรงคำว่าลบ ถ้าเราไม่ต้องการแล้ว มันก็จะขึ้นถามว่าแน่ใจเหรอว่าที่จะลบองค์ประกอบของหน้านี้ออก เราก็คลิกว่าโอเค ทีนี้ให้เรากลับไปดูซิว่ามันลบให้เราจริงแล้วหรือเปล่า โดยการที่คลิกคำว่าดูบล็อก ลองเลื่อนลงมาค่ะ ไม่มีแล้วแถบวิดีโอที่เราใส่ไปเมื่อกี้ เราลบออกไปหมดแล้ว ก็ สำหรับ ถ้าใครไม่ต้องการแถบวิดีโอนะคะ ก็สามารถทำการลบออกได้ แต่ว่าถ้าต้องการใส่แถบวิดีโอให้มันดูมีสีสัน มีวิดีโอดูอะไรอย่างนี้ ก็สามารถทำการเพิ่มได้นะคะ จากเมื่อกี้ แต่สมมติคือพี่อยากต้องการให้มันมีวิดีโอนะคะ ทีนี้ก็พี่ก็จะเพิ่มวิดีโอไป ก็คือเราจะต้องพิมพ์ชื่อแถบวิดีโอก่อน แล้วก็พิมพ์คำ keyword ของวิดีโอที่เราต้องการ ที่จะให้ขึ้นเป็นแถบนะคะ แล้วก็กดบันทึก ก็ต้องลองเข้าไปดูนะคะว่าพี่เพิ่มไปแล้วมันเข้ามาในบล็อกของพี่หรือเปล่า ขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นการเพิ่มแถบวิดีโอนะคะ